ตัดเย็บปลายขากางเกงยีนแต่ไม่มีด้ายยีนทำยังไงดี เมื่อเราเย็บแล้ว โทนสี เขาจะ ใกล้เคียงนะคะรวมไปถึงความหนาของเส้นด้าย มองเผินๆนะคะเขาจะใกล้เคียงกับต้นฉบับ และโทนสีที่เราผสมมันก็จะใกล้เคียง ก่อนอื่นนะคะวิธีนี้เราจะใช้ได้ในบางกรณีเท่านั้น อย่างเช่นปลายขาหรือตัวกางเกงที่ไม่ได้เน้นนะไม่ได้เน้นต้องเป๊ะก็คือแนวแฟชั่นอาจจะผสมผสานกันได้นะคะจะไม่ได้ใช้ในทุกกรณีนะ ก่อนอื่นมาดูตัวสีกางเกงตัวนี้ก่อนสีกางเกงตัวนี้นะคะช่วงเป็นเส้นด้ายของต้นฉบับของเขาออกโทนสีเหลืองแต่ทีนี้ด้ายยีนของเราสีนี้ไม่มีนะคะเราก็จะใช้ ด้ายหลอดเล็ก ด้ายหลอดเล็กแทนแต่ว่าเนื่องจากว่าด้ายหลอดเล็กเขามีสีมีเส้นที่เล็ก มีเส้นที่เล็กกว่าด้ายยีนเนาะ เราก็เลยใช้สองสีเอามาผสมกันสองสีมาผสมกันอันเนี้ย คือผสมแล้วให้มันมองแบบดูสีใกล้เคียงกันเราจะใช้แบบนี้นะคะทั้งด้ายด้านบนและด้ายด้านล่างใช้สองเส้น ใช้สองเส้นก็คือเวลาเรากรอด้ายเราก็กรอสองเส้นเลยทีนี้เวลาเราใช้ด้านบนเราก็เดินสองเส้นนะคะเดินสองเส้นลงมา ก็คือสองหลอดนี้เลย เริ่มพับเย็บ ช่วงจุดรอยต่อด้านในนะคะด้านในก็คือด้านที่เชื่อมต่อกับช่วงเป้าลงมา คือด้านใน ส่วนฝั่งรอยต่ออีกข้างหนึ่งอันนี้จะเป็นด้านข้าง มา พับเข้ามา ประมาณครึ่งนิ้ว นะคะ พับแล้วนะคะแล้วก็พับอีกรอบหนึ่ง จุดเริ่มต้นให้เราพับเฉียงนิดนึงนะพับเฉียงเฉียงออกมานิดนึง จุดเริ่มต้นจะเย็บย้ำนะคะแล้วก็วนมาแล้วก็เย็บย้ำอีกนิดนึงก็ได้ หรือจะเย็บไปเลยแล้วมาทับตอนจุดสิ้นสุดก็ได้นะคะ พับครึ่งนิ้ว มองด้วยสายตาให้ผ้าเสมอกันเอานิ้วของเราลูบๆนิดนึงนะคะเวลาเย็บพยายามดันไปข้างหน้า ดันผ้าไปข้างหน้า พับครึ่งนิ้ว ดันผ้าไปข้างหน้า ตะเข็บข้างนะคะเราจะล้มไปตามทิศทางเดิมส่วนใหญ่จะล้มไปทางชิ้นหลัง รอยต่อจะมีความเฉียงเล็กน้อยเพราะว่าจุดเริ่มต้นของเราเฉียงนะอันนี้คือรอยต่อช่วงข้างเขาก็จะเฉียงเฉียงนิดนึง พับครึ่งนิ้วมองด้วยสายตา เย็บทับจุดเริ่มต้น เย็บทับ เส้นด้ายเดิมเลยนะ เราก็มองเย็บทับเลยมาประมาณ 3 กระเบียดโดยประมาณ เมื่อเราเย็บแล้ว โทนสี เขาจะ ใกล้เคียงนะคะ รวมไปถึงความหนาของเส้นด้าย มองเผินๆนะคะ เขาจะใกล้เคียงกับต้นฉบับ และโทนสีที่เราผสมมันก็จะใกล้เคียง